น้อยชั่วหลายอันอยู่จักไปทางใดเบิดน่ะ รีบแจมาให้มันแจในขางมันเคิงเออแจน่ะ
อันลูกว่าร้อยเพิ่นเสียบ่อ๋อ
เขาพังมานี่เขาลง
เอาเอาลงไปฟังเลย
พังมานี่แล้วเห็นบ่เนี่ยผีผู้ชายแล้ว
เออต้นหาบ่
แม่นแหละ
เออก็ได้ว่าเพิ่นนั่นไปไปเป็นส่งสการตอนเที่ยงบ่แม่นบ่
มาแล้วเด็กน้อย
เออ
อีน้อยเด้อีสามปีเนี่ยอีน้อย
โอ้เพิ่นเสียเสียมื้อใดซะ
เสียมือวัน เขาปาด
อืม
มันว่าเป็นผี
เป็นผีใส่แก้มบ่
เป็นผีใส่แก้มใส่กระแตนี่แหละว่าเลยมันขึ้นมา
เออ เพิ่นรู้เพิ่นตกใจบ่น้องแดงกะ
เออตกใจแหละมันก็มันก็อยากมาอยู่มันบ่มีรถมา
อ๋อ แม่จอนก็บ่ได้ไปซ้ำยังบ่ยังบ่ได้ไปบ่
ก็บ่ได้ไปเฮาขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วเมื่อแล้วก็ย่าหยุดบัดนี้
อื ม
ก็ให้พ่อไป
อ้าวอยู่เนาะเปิดภาพมาบัดนี้ จากที่ว่าเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยวานนี้ น้องใส่บ่สบายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเจ็บคอเมื่อวานนี้ อ่าเจ็บคอถือคิงไข้พี่น้องเนาะ ก็เลยว่า อยู่เฮือนเบิดมื้อวานนี้พี่น้องเนาะ กับเวียกเฮือนเครื่อง ก็หลายก็เลยปั่นเครื่องเมี้ยนเฮือนวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ไปทางใดเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย อ่า ก่อนอื่นเปิดกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี และก็สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่เข้ามาชมคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ว่าจะอยู่ภายในและก็ต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไชปันสุขอีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องไซก็ได้เดินทางมาทางเฮือน อ่าแม่จอนคือเก่าพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราบ่ได้มาสองสามมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า กับมื้อวานนี้ก็ บ่ได้ยินอ่าได้ยินข่าวบ่ดีปานใดพี่น้องเนาะ อ่าทางครอบครัวของ อ่าน้าบ่าวน้องแดงคือครอบครัวบ่าวลอยเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าน้องสายเห็นวานนี้ก็ตกใจอยู่พี่น้องเนาะ อ่า แล้วก็มี เอฟ ซี แชตมาบอกส่งมาบอกว่าน้องตู้ไซว่าเป็นจั่งใดบ่ได้ไปถ่ายคลิปบ่มื้อนี้ รู้แล้วบ่ว่าข่าวว่า อ่าน้าบ่าวน้องแดงเนาะ ลูกเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตหั้นแหละพี่น้องเอ้ยคือว่าเป็นหยังเป็นผีในแก้มบ่พี่น้องแล้วไปเพิ่นเสียอยู่โรงหมอบ่คือว่าแนวใดพี่น้องเนาะอ่าน้องไซก็ยังบ่ได้ฟังรายละเอียด เดี๋ยวไปถามทางอ่าแม่จรกับ นำกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะว่าเป็นแนวใด อ่าถาม น้องไซคิดอยู่พี่น้องเนาะมื้อนี้บางทีว่าสิ เข้าไป อ่า กินทานนำเพิ่นบ่พี่น้องเนาะ เอ่อว่าเพิ่นอยู่ไสอยู่วัดตัวนี้บ่เพราะว่าตอนอ่าเมื่อกี้นี้น้องไซขี่มาหาน้องไซเห็นหน้า เพิ่นส่งสการพี่น้องเนาะ ย้านอ่าคนตายมีแรงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าย้านว่า แม่นคนเดียวกันบ่กับลูกของบ่าวลอยหั้นนะพี่น้องเนาะคือว่าคนละคนอ่าเพราะว่าคันว่าส่งสการ เพิ่นก็น่าจะส่งหม้องเที่ยงพู้นล่ะวะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่น ถิ้มแต่เช้าพี่น้องเอ้ยสงสัยอั่น หากเสียชีวิตมื้อนี้บ่ควรแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวเข้าไปถามทางอ่าแม่จรนำกันพี่น้องเอ้ย คันว่าใดก็ยังสิ เข้าไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องชายก็บ่ได้มี อ่าพิษมีภัยกับไผพี่น้องเนาะก็ ได้ขอแสดงความเสียใจทางครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งชมกันเนาะพี่น้องเนาะ โดยไป โอเคพี่น้องเนาะนี่ก็บรรยากาศกัน ตอนเช้าพี่น้องเด้ดีดี อ่าฮะ นี่ก็เป็นน้ำป่าวันทาพี่น้องเนาะ เป็นแบบเป็นบล็อกไง ซื้อมา โอ้มันก็ใส่ประตูเรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่าโอ้พี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นโครงหลังคาบ่นี่คือว่าแนวใดเนาะ อืม อืมห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะถือว่ากว้างเติบอยู่แล้วนี่บ่แม่นจ้อได้นี่เนาะ อ่า อืม เบิ่งนำกันอีกพี่น้องเนาะอีกจักมื้อจั่งสิแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้ ทางพ่อแม่จรแล้วก็ป้าวันทา แม่แม่จรเพิ่นพี่น้องเนาะ อืม
หือ
สบายดีเด้อพ่อเฒ่า
สบายดี
ป้าวันทา
สวัสดี
อืมสบายดีจ้าจ๋า
จ้าสวัสดีสวัสดี
อืม ให้บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
เกี่ยว ลูก
อืมพ่อเฒ่าเอาหลาน
อืม
อ๋อ ให้คือว่าอัน อันลูกว่าร้อยเพิ่นเสียบ่ อ๋อ
เขาพังมานี่เขาลง
เอาเอาลงไปฟังเลย
พังมานี่แล้วเห็นบ่ได้พีชาติแล้ว
เออต้นหาวบ่
แม่นแหละ
เออก็ได้ว่าเพิ่นนั่นไป ไปเรียนส่งสการตอนเที่ยงบ่แม่นบ่
มาแล้วเด็กน้อย
เออ
อีน้อยเด้อีสามปีเนี่ยอีน้อย
โอ้เพิ่นเสียเสียมื้อใดซะ
เสียมือวันพุธนะ
เสียวานนี้ อ๋อ
มาที่ห้องหมอแข่ง
วันศุกร์
วันชุกร์บ่
วันวัน
วันวันคาน
วัน วันวันคานเออเสียวันคาน
เออวันคาน
เลยวันพุธเลยบ่ได้ปง มาเมียนอยู่ในวัดคืน
อื
คืนหนึ่ง
ม
ปงมานี่วันพฤหัส
อ๋อ
รถหมอเขามาส่งคำนี้เจ็ดแปดโมง เขาขึ้นมาที่ห้องหมอแขวง
อ๋อ
เขาห้องหมอเมืองเนี่ยเขาเอาบ่ได้ เขาส่งลงหมอแขวงบัดนี้หมอแขวง
หมอแข้งก็เอาบ่ได้
บ่ได้แล้วมันตัวนี้มัน
นี่นาง
เขาปาด
บุ้ง
อืม
มันว่าเป็นผี
เป็นผีใส่แก้มบ่
เป็นผีใส่แก้มใส่กระแตนี่แหละว่าเลยมันขึ้นมา
เออ
อ๋อ
เอออย่าเพิ่นอย่าเพิ่น
พอดี
อืม
พอดีตาย
ผู้น้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าอยู่ไกลมาคือว่าอัน คือว่าเพิ่นพังตอนเที่ยงพุ่นใด
บ่เอาเอาลงตอนเช้าจัก ว่าจะเอาลงกลางคืนมือมันตายพอแหละ
เออ
อย่าเฮ็ดจังวะ
แต่ว่าบ่ได้เอาลง
บ่ได้เอาลงพ่อแม่ขอให้ไอ้น้องมาฮอดก่อนว่ะ
อืม
อย่า มือมันประหัด
เพิ่นก็เลยส่งมื้อนี้เนาะตอนเช้า
ส่งตอนเช้า
โอ้
กี้ห้วยจะฟังในกลางคืนบ่แล้วมื้อนั้น
อืมอืม
ของเด็กน้อยสามปี
โอ้เนาะใต้ต้นเพิ่นเนาะ กำลังอันนั้น พ่อเฒ่าก็ไปแล้วบ่ซะ
ไป ให้หลานไปเลย
อืม อืม
กลางคืนน่ะตัวเองลงไป
ตอนไปฟังนี่ให้หลานไป
หลานไป
อ๋อ พ่อเฒ่าไปตั้งแต่มื้อเพิ่นเสียพู้
เออกลางคืน กลางเว้นก็ลงวานนี่กลางคืนลงอีก
อืม
ลงไปนั่งริมน้ำหมู
อบอุ่นนำเพิ่นเนาะ เออ เฮาบัดนี้ไปหาแม่จอนก่อนแม่จอนเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่หลุมบ่
เออฮันปุ๊บนี่
โอ้โดยโดย
มันแทงว่า
อ่ะพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไป หาแม่จอนก่อนบัดนี้เนาะ อื โอ้ ทางบ่ ทางบ่เวียงพี่น้องเนาะ อ่า อืมสับพี่น้อง อ่าโตมาบัดนี้ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะใส่ประตูประตูเรียบร้อยมาเนาะ อืม <laughs> อ่า ไปดีพอเวียงเนาะ
มาทางไหน
ฮะ
มาทางไหน
มาแต่เฮือนแล้ว
บอก
โดยจะมาแต่โดนแล้วบ่ซะ
มาแต่โดนแล้วลงไปถ่ายไม่จอนเกี่ยวข่าวอยู่ดุม
อืม เพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่ลุ่มพวก
แม่
ไกลบ่คือบ่เห็น
เด้ข้าวม่วงเด้
โอ
เกี่ยว้ม่วง เกี่ยวข้าว
หามนี่แล้วเรียบร้อยบ่เพิ่นแม่จรบัดนี้ แล้วเบิดแล้วบ่
เหลืองานเจ็บเล็กๆน้อย
อ่า ยังงานเจ็บ ให้ได้บ่ได้ไปอ่ะนะบ่
ๆใช่
มัน แล้วคือว่าลูกบ่าวลอยเสียครับ
เพิ่นไปถิ่มแหละ
อ๋อ
เพิ่นไปถิ่มผู้อยู่ปลายท่าผู้เด็ดเพิ่นไปถิ่มตอนเช้าเพราะมันเป็นผีเด็กน้อย
อ่า
เป็นเด็กน้อยแล้วเพิ่นไปตอนเช้า
ว่าอยู่กลายมาคือว่าอัน สงสัยอยู่คือว่าอ้าวคือปลงตอนเช้าว่ะคือว่าตอนตอนเที่ยงผู้ใด
อืม
อันเด็กน้อยแล้วปลงตอนเช้าบ่
แม่นมันบ่คือกันกับบ้านเราเนาะ
อ่าเพราะว่า
แต่ละบ้านมันสิบ่คือกัน
ปกติก็ตอนเที่ยงพอแล้วเนาะตายมีแฮงก็
แม่นเพราะว่าปกติถ้าว่าเราได้เอาไว้หลายมื้อแล้วก็รอบบ่ายๆอันนี้เพิ่นก็
อ่า
เราก็บ่รู้คือกันเนาะ
แม่นเพราะว่าคะแนนว่าอัน
แต่ละหมู่บ้าน
ตายปุ๊บคะแนนว่าตายมีแฮงคะแนนเพิ่นนั่นก็ ไปถิ่มเลยเนาะอันนี้เพิ่นเอาเข้าไปไว้วัดจังได๋
แม่น
สงสัยเพิ่นบ่มีแน่ประจักษ์เพิ่นเลยบ่อยากเอาไว้ดนบ่คืออันใด
เราก็บ่รู้คือกัน
<laughs> อื
<laughs> บางทีแต่ละบ้านมันบ่คือกันเนาะ
ม โดย
แต่ละบ้านอาจสิบ่คือกันอาจสิอ่าเพิ่นอาจสิ เด็กน้อยแหละเอาไปแบบนี้บ่คือผู้ใหญ่เอาไปแบบหนึ่งบ่เราก็บ่รู้
อืม เอาเอาเดี๋ยวขอไปหาลงไปหาแม่จอนก่อนสวัสดีเด้อ
โดยโดย
เอาเอาสบายดีเด้อ
โดย
อ่ะพี่น้องผมน้องละเพิ่นก็ เพิ่นเฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดเวียกบ่น้องลามื้อนี้ <laughs> เอา ตัวบ้านแม่จอนไง คักนี่พี่น้องเนาะ อืม ไปเด้แม่จอนห่มม่วงตัวเด้เนาะ พี่น้องเห็นเนาะ ยังไง บุป่าบุดงไปเลยพี่น้องนี่ เขาเกียร์ได้หลายหายเติบเนาะ อืม โอ้นาคนลายเนาะ สุกบ่แล้วเท่านี้กะ เฮ้ย โอ้บ้าไม่จอนเกียวอยู่พูพี่น้อง อ่าโธ่บรรยากาศตรงไร่ตรงนาพี่น้องเนาะ เขากำลังเรืองพี่น้องเอ้ย หอมห้อยๆพี่น้องเนาะหอมผักขะแยง อ่าช่วงนี้กิน ส้มมะขามกับผักขะแยงพี่น้องเนาะคักสุดพี่น้องเอ้ย ใส่ว่าอยู่กายมาคิดว่า มีคนเสียชีวิตอีกนะพี่น้องเนาะ แต่ละเพิ่นปลงตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ไม่จอ อ่า เนี่ยมาไกลเจอพี่น้องมาจนหอ อ่าบุกมาถึงที่เลยบัดนี้ จอนเจียวข้าวอยู่ สบายดีเด้อ
สวัสดีใช่
อ่าอัดปากอัดดังคักแท้นะ แดดบ่
แดด
อืมเกียร์แถวผมก้อนหน่อย เกียร์แต่เช้าบ่นี่
โดย
เออ มันงามโพดบ่ <laughs> อ่าหลายคนก็ว่าเขาไม่จอนงามอีหลีว่ะ สะออนเขาไม่จอนเพิ่นว่า เอฟ ซี ก็ว่า เออ
งามแล้วแต่นี่แถวนั้นเบิ่งแน่ลูกเอ้ยบ่เว้าเอา
อืม
ไม่ได้เป็นตาเอาจะดี มันใส่ข้าวมันก็ทงแล้วบ่ได้กิน
<laughs> ได้แม่จอนคือว่าดิ ยินข่าวว่าอันลูกบ่าวลอยเพิ่นเสียบ่
โดย
อืม คนใดอะน่ะ
ผู้น้อยเด้
ผู้น้อยผู้หลาเพิ่นหะบ่
โดย
โอ้ลูกเพิ่นจักคนก็ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกเพิ่นสาม
สามคน
โดย
อืม
สามคนก็มีแต่นี่แหละลูกบ่าวลอยสองคนแล้วก็
การกระดูกหมู ก็นั่งอยู่
โอ้เพิ่นเป็นหยังอะนะแม่จอน
แรกๆก็มาถึงหมอแข่งก็มันเป็นปีเป็นปีแล้วก็ไปปาด
โอ้
มันนองนะมันบ่ตุดมันไหลอยู่ตลอด เต้งว่าจะบ่แม่นนั่นนั่นคือ ไม่จะดีอันนั้นเป็นแค่มันเป็นน้ำหมักไม้จุ่มเดียวนะ
อืม ทำครับเนาะ
เนาะ อืม
โอ้เพิ่นเป็นผีใส่แก้มเหรอบ่
นี่นี่
ใส่ขมับ
ไอ้กระมา
โอ้
เป็นน้องลงหม้อแกง
แต่บัดนี้เพิ่นไปปาด
ไปโรงหมอ เมืองนี่เขาเอาบ่ได้เขา
อืม
ลงหม้อแกงตายมาลงหม้อแกง ห้องน้ำนองมันไหลอยู่ตลอด
โดย โอ
เต็งก็บ่เห็นด้อกลูกก็เห็นแต่เพิ่นเว้า นี่ลูก หญ้าก็หาหญ้าลูกเกี่ยวหญ้า
<laughs> ว่าอยู่อั่น เพิ่นส่งสการตอนเช้าบ่
โดยไปเช่า
อ๋อ กายมากินก็ยังเห็นอยู่
โดย
เพิ่นฮักก็กำลังขุดคุ้มบ่จัก
เอารถไถบ่ไปแก่ไป
แม่นช่วงแม่นเพราะว่าเห็น เห็นรถไถ ยันใส่รถไถ
เออ
ตายมีแฮงก็ขุดคุ้มมาแล้วเนาะ
โดย
อืม
กับเด็กน้อยสามปีหนึ่ง
โอ
โจ้บ่แม่
้
ทำโจ้บ่แม่
สามปี
อ่า
เมื่อนั้นก็พอดีมันจะหึงแล้วจะพอดี
แม่จอมบ่ได้ไปซอยเวียกเพิ่นบ่ซะ
บ่
อืม ใครโทรมา
โอ้เองครับปุ๊บเพิ่น
เด็กกาปุก
อาคิว่าปุ๊ก
เลย
อืม
เรียกบ่เรียกเล่ากันเลยแหละ จะให้ นั่นนะจะได้เกี่ยวยากว่าทั้งเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่
เฮ้ยเนาะเอาค่ะนั่งร่วมกันก่อนทำแม่จอนได้หนึ่งเนาะ
เรียก
ถามแม่จอนมันก่อน ขอเวลาจะหาทีผู้ปิดก่อนโมงปุ๊กเจ้าฮะ
พูดพวกเขาลูกว่า
ปิดก่อนโทรศัพท์เจ้าฮะ ตั้งโมงปุ๊กบ่น่ะ
โดย
ว้าโธ่ จนสิเก้าโมงสิบโมงเลย แม่นมานอนอยู่ไหนาปะจักอันนี้ มาแต่เอามาเกี่ยวข้าวแท้แล้วมาหลักอันนอนอยู่ไหนาเนาะ โอ้ยแม่จอนตั้งโมงปุ๊กบัดนี้ เนี่ยตัวแม่ไปเกี่ยวข้าวกันเด้อว่ะไปแต่ถูกสี่โมงเช้าผู้ แต่แหละ ถือสาดถือผ้าห่มมานอนอยู่ไหนาพี่
ยังอยู่คือเก่า
เออ แล้วตั้งโมงปุ๊กเอ้ย
ยังอยู่คือเก่าสิ
อืมเฮ้ยมานั่งพี่ก่อนก็ได้ท่านจอน
ไปนี้ลูกไว้คนคนน่ะตัวน่ะ
นั่งใกล้กระติกน้ำ นั่งใกล้กระติกน้ำนี่ก็ได้นี่ อืม อืม
เอ้มาพี่มาพี่มาพี่ลูก
อืม อืม อันเพิ่นโทรมาบอกเจ้าบ่วานนี่คือว่าแนวใด
ฮะ
ที่ว่าอันลูกเพิ่นเสียหั้นนะ
เขายินข่าวข่าวอันนี้มีผมว่า ประกาศ
เออเพราะว่าประกาศ
โดย
อืม ย้านว่าเพิ่นนั่นโทรมาบอก
บ่
อ๋อ
ผมว่าประกาศนะข่อยลังชี อาบน้ำมาให้พ่อไปว่ามื้อนี้เขาขึ้นแต่ให้หน้าแล้วเมื่อยเขาบ่ไป
โอ้เพิ่นเสียแต่ตอนแลงบ่
โดย
ประมาณจักโมงเพิ่นมาเพิ่นประกาศ
มัน
นะนะ เที่ยงประมาณสี่โมงสี่โมงสี่โมงแรงในของตาอยู่แก่โมงโมงแรง
อืม
มาบ้านพอดีเจ็ดโมงเจ็ดโมงมาใส่วัด
เจ็ดโมงแลงเนาะเพิ่นมาฮอดบ้าน
โดย
อืม ทางน้องแดงซังกับเพิ่นฮู้เบิดแล้วบ่ซะ
ก็ฮู้แล้ว
โอ้น้องแดงบ่ได้มาบ่
ก็ผมไปมา
โอ้ แม่นน่ะเพิ่นมา เพิ่นบ่มีรถมาบ่คือว่าแนวใด
เพิ่นบ่บ่มีรถ
โอ้ เพราะว่าเพิ่นก็อาศัยอัน อาเพิ่นเนาะคันแนวว่ามาก็
โดย
คันอาบ่พามาก็บ่ได้มาแหล้วเนาะ
โดย
อืมจะโทร จะโทรบอกเพิ่นบ่น้องแดงอะคือว่าไผโทร
ก็ ชีวิตเนี่ยใครทุกโทรหาน้องแดงโทรหาบ่ติดมาเปลี่ยน ชีพใหม่ แล้วก็
อืม
แล้วโทรมาหาข่อยว่า ให้บอก อีแดงเด้อว่าอีเตี้ยเสีย
โดย อืม เพิ่นรู้เพิ่นตกใจบ่น้องแดงกะ
เออตกใจแหละมันก็มันก็อยากมาอยู่มันบ่มีรถมา
อ๋อ
มาอยู่มันก็ได้นะนี่สิพามา
เอ้ยเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใด ก็อีต้นเพิ่นอยู่ได้เนาะ
โดย
รู้ก็ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบุญให้เลยเนาะประมาณสามปีบ่ทางบ้านนี่ก็
โดย
สามปีเพิ่นจั่งเฮ็ดบุญให้
โดย
พอตายมีแฮงเด้เนาะ อืม ทีแรก ข้อยว่าสิไปอยู่ได้ทีแรกว่า อ่าว่าสิไปอั่น ทานนำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเอาไปอั่นอะไรเนาะ อืม แม่จอนก็บ่ได้ไปซ้ำยังบ่ยังบ่ได้ไปบ่
ก็บ่ได้ไปเฮาขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วเมื่อยแล้วก็ย่าหยุดบัดนี้
มิ อืม
ก็ให้พ่อไป
มีแต่มีแต่พ่อเฒ่าไป
โดย
อ๋อ เอ้ย
พออีพอคาลานแล้วก็ขับไปลานไป
อืม ฮะเป็นเพิ่นก็เนาะ
เลย
อ่า จักสิ ย้อนเวรกรรมบ่คือว่าแนวใดเนาะ นี่แล้วเพิ่นว่า ไผเฮ็ดกรรมอันใดก็ จักมื้อมันหักถูกตัวเองหั้นแหละเนาะ
โดย
กรรมตามสนองเพิ่นว่าเนาะ แล้วเพิ่นเห็นเจ้าเพิ่นก็อั่นเว้านำเจ้าอยู่บ่
ใช่
ทางเขาเว้าครอบครัวบ่าวลอย
ว่าอยู่
อืม เคยได้ยินว่าเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วบ่
โดยไปไหนแล้ว
ใครแล้วเดี๋ยวนี้
โดย
อ๋อเพิ่นเห็นเจ้าเพิ่นก็ทักเพิ่นก็ถาม
ถาม
อืม
เมื่อค่อยชื่อเฮือนใหม่ๆเพิ่นก็ถามอยู่ว่าไปใช้ไปตรงใดถามใหม่ๆเพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็เว้านำอยู่
อืม โดย เอาล่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าขอแสดงความเสียใจนำทองครอบครัว อ่าบ่าวลอยเพิ่นเนาะ ขาดสิ ถือว่าเสียคนฮักเลยเนาะ
โดย
เอ่อลูกสาวเหรอวะ
โดย
อืม ยายก็ให้น้องเพิ่นไปสุขคูณสิริ ไปเกิดบ่อนดีถึงสุขเนาะ เอาประมาณนี้สมัยจรนี่เนาะให้แม่จรเพิ่นเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยบ่อยากรบกวนเพิ่นหลายเนาะ
โดย
เอาขอบใจหลายแม่จรสบายดีเด้อ
สบายดี
สู้ๆเด้อเกี่ยวข้าวก็เด้อ
โดย
แล้วไวๆยังหลายบ่ข้าวเจ้านี่
ก็เวลาไว้นี่จะดีแหละนั่งหาให้ว่าแม่ นั่งหาให้
อืมโตมันสุกนี่
โดย
เออแล้วก็หยุดอีกบัดนี้
ก็จุดแล้วบาดนี่เกี่ยวจบช่วงแล้วก็จุดก่อน
โอ้ ฮะ แต่ก็สู้เอาให้มันแล้วมื้อนี้ซะ
โดย
<laughs>
ก็นี่บ่นี่จำมาแล้วดอก
เออบ้านมื้ออื่นเนาะ
โดย
เกี่ยวสองคนหนึ่งเฮ้ย
เกี่ยวสองคนเด้
มื้อมื้อละสองไร่สามไร่บ่
มือสามให้
โอ้เก่งได้มื้อสามไร่ตอนเช้าสองตอนแลงหนึ่ง
โดย
อืมอืมอืม อ่ะประมาณนี้ซะ สบายดีเด้อ
สวัสดี
โดย ฮะ โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ น้องใจก็สิขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย เอาแม่จอนกะลบพี่น้องเอ้ยเนาะมันตาเขียวยากแบบนี้เนาะ เอาพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ผมขอบคุณให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่เอาชมคลิปใจไปจนจนจบเนาะเอาให้พี่น้อง มีกำลังใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe เบิ่งคำโฆษณาให้แน่พี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี